สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Chill Out With Aor นะคะ uh, For English, just stay with me for a little while. I will uh, speak in English as well. um, คืออยากจะพูดถึงเรื่อง Spam นะคะ หลายๆ คนอาจจะไม่เข้าใจว่า Spam คืออะไร ก็คือว่าเวลาที่เราเข้าไปดูคลิปใน YouTube นะคะของคนอื่นนะคะ แล้วพอเราเข้าไปแล้วเรารีบรีบที่จะแลก sub หรือว่ารีบที่ไปกดไลค์แล้วก็กดติดตามนะคะ ถือว่าเป็น Spam แล้วก็มันก็จะค่อนข้างที่จะผิดกฎ YouTube ด้วย ก็เลยอยากอยากทำความเข้าใจนิดนึง คือไม่ใช่ว่าอ้อก็ แต่ก่อนอ้อก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็ไม่รู้ว่าไปเป็น Spam ให้ช่องใครบ้างนะคะ แต่ปกติโดยส่วนตัวแล้วจะดูคลิปจบจนจบทุกคน แต่ว่าบางครั้งอ่ะพอเข้าไปปุ๊บอ้าวชอบแล้วรีบไปกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์เลย แล้วก็ดูคลิปไปด้วย แต่แบบเนี้ยอาจจะเป็น Spam ได้ อย่างน้อยคือเราจะต้องดูคลิปไปให้ได้สองนาทีก่อนนะคะ แต่ถ้าจะให้ดีอ่ะดูให้จบคลิปเลย จะดีจะดีที่สุดค่ะ แล้วถึงค่อยมากดไลค์กดติดตามแล้วก็แล้วก็คอมเมนต์กันนะคะ แบบนั้นจะไม่เป็น Spam ค่ะที่รู้ว่าทำไมถึงรู้ว่ามี Spam และใครเป็น Spam นะคะ ก็เดี๋ยวหลังหลังหลังจากนี้นะคะ เดี๋ยวจะเอาให้ดูค่ะว่าวิธีเข้าไปเช็คแล้วก็เข้าไปแก้ไขนะคะ แล้วทราบได้ยังไงว่า Spam ใครเข้ามาเป็น Spam ในช่องเราบ้าง แล้วก็มีจำนวนเท่าไหร่นะคะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวตอนท้ายคลิปอะค่ะ เดี๋ยวจะเอาให้ดูนะคะ ก็ติดตามไปให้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 จบคลิปละกันนะคะ Hi again, everyone. Thank you for uh, waiting. Um, in English, I would like to talk about spam. Uh, spam is mean when when you go to someone channel and then you uh, quickly check and hit like button and subscribe them really quickly and would like they to uh, follow you back or subscribe you back that you already spam to that person, so can get yourself in trouble and it's not very good. Myself, the early day, I didn't know it either. If I spam to anybody, I'm so so sorry if I did. But myself, personal, when I go to uh, visit some someone, some channel, I watch the whole the whole video, the whole clip until finish.
The early day, sometimes I click uh, like really quickly, and when I watching it, I do comment at the same time, and then I subscribe after that. I don't know if I spam to anybody. If I did, I'm so sorry for innocent mistake. But from now on, I know that because I check on my <laughs> channel, it's a lot of spam on my channel as well. So from now on, when I go to someone, I check and I watch and and I watching until finish the video. Then I hit the like and subscribe and also leave a good comment. That's the best way to do it. So after talk, I will uh, show you how how I found spam on my channel and then how to solve the problem. Uh, so just uh, follow me. ค่ะวิธีนะคะเริ่มแรกเลยนะคะให้เข้าไปที่สตูดิโอผู้สร้างนะคะเสร็จแล้วก็จะเห็นวิดีโอคือเป็นวิดีโอที่เราลงไปนะคะก็จะขึ้นมารายการก็จะขึ้นมาแล้วให้เราคลิกให้คลิกเข้าไปตรงชุมชนนะนะคะตรงที่ข้อความอ่ะเป็นสัญลักษณ์ของข้อความนะคะพอคลิกเข้าไปแล้วเราก็มองไปข้างบนตรงใต้วิดีโอคอมเมนต์คือข้อคือหมายความว่าเป็นข้อความที่คนเข้ามาใส่ข้อความในในช่องของเรานะคะแล้วด้านขวาบนเห็นไหมคะจะเห็นคำว่า likely spam นั่นคือนั่นคือจำนวน สแปมที่เข้ามาในวิดีโอที่เราลงในคลิปนี้นะคะวิธีจัดการแก้ไขก็คือว่าเราเข้าไปอ่านข้อความที่เขาคอมเมนต์เข้ามานะคะถ้าข้อความไหนที่ไม่เหมาะสมเราก็ลบออกคือเป็นสแปมจริงๆแต่ถ้าข้อความทั่วๆไปนะคะก็ก็เหมือนกับคนที่สแปมโดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะคะเพราะเขาไม่รู้ว่าเขาเป็นสแปมเราก็คลิกให้เขาก็คือว่าให้ให้ให้ผ่านไปเหมือนกับว่าเป็นเพื่อนกันต่อไปนะคะตามตามวิดีโอที่อ้อทำให้ดูเลยนะคะแล้วก็ทำตามนี้นะคะพอเราคลิกไปจนหมดแล้วเราก็ไม่มีสแปมแล้วนะคะ YouTube ก็เขาก็จะส่งข้อความมาว่าเราจัดการเรียบร้อยแล้วไม่มีสแปมแล้วก็คือช่องของเราก็สะอาดปลอดภัยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะทำความเข้าใจกับคำว่าสแปมก็คือเราไม่เป็นสแปมให้กับใครแล้วก็ป้องกันไม่ให้ไม่ให้มีสแปมในช่องของเราด้วยนะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนที่เข้ามาชมขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะแล้วก็ขอให้รักษาสุขภาพค่ะปลอดภัยมีความสุขกันทุกคนนะคะ Take care and stay safe. See you next time. Bye.